สวัสดีครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับ ผมอภิชัย ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นตอนใหม่นะครับ ผมจะมา แนะนำรายการหลังจากนี้นะครับ ผมจะมี สัมภาษณ์นักสะสม นะครับ Speedmaster ทั่วฟ้าประเทศไทยนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รู้จัก และในแต่ละตอนเนี่ยผมก็จะมีแจกของรางวัลนะครับ อย่างเช่นหมวกที่ผมสวมใส่อยู่นี้ แล้วก็ของพรีเมียมเก๋ๆจากโอเมก้าประเทศไทยนะครับ จะมาแจกให้กับเพื่อนๆหนึ่งตอนผมจะมีแจกถึง ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ กติกาที่ต้องทำก่อนเลยคือเพื่อนๆต้อง subscribe ในช่องทาง YouTube นะครับ Omega Passion Thailand ช่องของผมก่อนนะครับ ส่วนแต่ละตอนจะมีกติกาในการแจกยังไง อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกัน ในแต่ละตอน นะครับที่ผมสัมภาษณ์ นักสะสมแต่ละท่านนะครับ ซึ่งนักสะสมแต่ละท่านนี่ก็มีความแซ่บนะครับ บุคลิก แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนสะสม Omega Speedmaster ครับ รายการจะสนุกสนานจะแซ่บขนาดไหน ติดตามดูได้เลยนะครับ